สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีบ่าวต้น สวัสดีบ่าวยอดเด้อ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่นะครับ ก็บ่าวต้นเขาจะทำเลือดแปลงเป็ดเนาะ จากสปป.ลาวได้นี่
สูตรสปปลาวครับ
สูตรสปป.ลาวครับ มาเบิ่งนำกัน อาหารการกินกะสิแบบ มีปลา มีหลายๆอย่างเนาะสินึ่งปลานำใส่เห็ด นะเห็ดนางฟ้านะครับ เรามาเที่ยวที่ จังหวัดกาญจนบุรี
มีดมีอันเดียวมา
อันนี้คือแคมป์หยังเกาะ
มีอันเดียวมีดนะ
เอ้ยหากินอย่างเดียวนะ
ซื้อแคมป์หยังนะจำบ่ได้
ออโต้อาจารย์
ออโต้
ออโต้แคบเหมือนกัน
โอ้ออโต้แคมป์นะครับ เลย29แคมป์มาเนาะ
อยากได้กระมังอีกอันนึงว่ะอยากมักอันนี้
มั่งที่อาจารย์ห่วยเดี๋ยวเขาเหอะ
อยากมักนี่ละจัดเลย
นี่แล้ว
ฮะ
นี่นะนี่
อะไร
นะนี่
มักแทนเลย
เออ
ได้ป่ะเหรอ
ห่วย
ได้
อันนี้เนาะเขาจ้างมานี่เนาะ
ล่างถุงแน่ล่างถุงแน่
ล้างอาจารย์
ล้างก่อนแล้วก่อน เห็นยังนี่ มื้อนี้คือมาเที่ยวเด้อมาเที่ยวเด้อ
ขาดบ่ได้นะฮะก็คือ
มาเที่ยวใส่เบิ่งเนาะ
ปลาแดกไปไสไปไสกะจั่งซี้นะครับ
อันนี้ที่ข่อยมาเที่ยวเนาะ มาเที่ยวกาญจนบุรีก็ซื้อเป็ดมาสองสุดเนาะ
บรรยากาศดีๆนะครับผม
เป็ดซื้อเป็ดมานี่ก็เป็ดเนาะ อันนี้ก็เป็ดอันนี้ก็เบียร์ อันนี้ก็รถกางเต็นท์นอนมื้อแลง กินข้าวแล้วก็อาบน้ำนองน้ำ มาหลายคน9คนมานี่
เต็นท์นั้นไปกางติดกัน <laughs> กำลังจุดไฟนะครับ ย่างปลาเผา แล้วก็ทำอาหารกินกัน
เราก็จะปิ้ง หัวเป็ดคาดี
เย็นนี้นะครับผม บรรยากาศดีๆครับ
แซ่บ
ทานไม่กันต้องทานมั่ง กินแล้วก็มี
นี่คือแม่น้ำแควใหญ่นะครับ
แม่น้ำแควหรือแม่น้ำแควอาจารย์
น้ำแควใหญ่
แควบ่มันแควดิ
แคว
มันแควเด้ มันต้องควบเด้
แควหรือแคว
มันต้องแคว
<laughs>
คอแอวอแคว
น้ำแควบ่
แคว
น้ำแคว
แม่น้ำแคว เขาอ่านแควได้บ่ได้ออกเสียงได้กัน แต่มันจะสื่อดี
นี่นะฮะบรรยากาศดีดีท่านผู้ชมครับ ก็คือที่นี่นะครับ ค่าเข้าคนละ130 บาท ค่าเต็นท์นะครับ100 บาท นี่คือออโต้แคมป์นะบรรยากาศที่คนไม่เยอะนะครับ มีร้านอาหารติดกันเลยนะครับ
เราซื้อเป็ดมาทุกคนกล่องละ700เนาะ
มีร้านอาหารอยู่ตรงนั้นติดกัน บรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ มีแม่น้ำแควใหญ่ น้ำแควใหญ่ ลงเล่นน้ำได้นะครับ ตกปลาก็ได้นะครับ ถ้ามีเบ็ดมาด้วยเนี่ย ป้าเจ้าของที่เขาบอกว่าตกปลาได้ ช่วงนี้ปลาเยอะน้ำมันขึ้นนะครับผมเสียที่นะครับ เราไม่ได้เตรียมเบ็ดมาเนาะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะเชิญนะครับ ไม่แพงนะ ค่าเข้า130 บาทต่อคน แล้วก็ค่าเช่าเต็นท์100 บาท หรือว่าใครมีเต็นท์มาก็เสียแต่ค่าเข้านะครับ
โอเคไหมครับ
บรรยากาศดีๆครับโอ้บรรยากาศที่ การทำอาหารแบบนี้เราไม่ได้เจอกันนานเนาะแบบนี้
เอาตะไคร้ใส่
นานๆทีได้มาเจอกันเราก็ทำ
โรยเกลือแล้วก็ย่างเลย
อาหารที่มันอร่อยอร่อยกินกันนะครับผม
จันตูมากจันตู
ใช้เลยอาจารย์
มีดีป่ะ
สุรสรสดีขอซื้อมานะ ดีมีนะดีมีนะ
มักขมเหรอ
ขมดี
แซ่บเลยเป็ดขม
นี่ในใช้อาจารย์
มันใส่ดีอ่ะ
สุรสรสดีหาให้หน่อยอยู่ใน
จันตู
นี่บ่
ใส่จันตู
ผมซื้อมานะ
แต่ละแก้วเบียร์ไว้อันไหนวะ
อยู่ใส่ล่ะ
อยู่มั้ย
เออ
รสดีอยู่ใส่เนาะ
บ่ได้อันนี้บ่ได้แวะซื้อน้ำแข็ง
คือบ่เห็น
มีผมซื้อมาอยู่นะ
ไม่บวชหมดท่าน
ไอ้ปลานี่ย่างสองเตาแล้วบ่ไอ้ต้นหรือว่าย่างทีละตัว
ละย่างทีละตัวย่างทีละตัวแล้วก็เตาหนึ่งก็ย่างเป็ด
นั่น
ผมซื้อมานะรสดีนะ
นี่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 
นั่นนี่
เห็นไหม
นี่
เออ ปาดให้ผมหน่อย เข้าใจไหมคำว่าปาด
ฉีกได้ไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้คือสิ่งที่เขมรเขาปฏิเสธนะครับ
โอ้เขมรเขาก๊อปไปแล้วนี่
นะ
เอา
ก็ไปแล้วบ่
อันนี้เกลือให้ผมด้วย
เขาก๊อป
เกลือ
เออ
อันนี้พักนี่ใส่บ่ต้น
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
ใส่ตัวนี้เนาะ
ใส่คนไข่อย่างเดียว ใส่คนไข่อย่างเดียว
อะไรคือหัวชิงไข่
ไม่รู้กัน
ยัดใส่ปากว่าจ้ะ
ยัดใส่ปากมัน แล้วก็ทาเกลือ
มันหลุมไหมเนี่ย
พอแล้วเสือเสียงไหม
อันนี้ของค่อยปะ
เสืออยู่บ่จ๊ะ
ใส่ท่อใส่ท่อ
ฮะ
ใช่ใช่
เออนะ
เสือจะเอามาแพงยังวะ
แหงใส่ได้เลย
โอ้โหแมลงวันพลอย
โอ้ยแม่วัน
ยืนตรงนั้นไหมพอไปยืนตรงนั้นพลอยไล่ไปพลอย
เห็นไหมล่ะ
เธอไปยืนตรงนั้นไปไล่แมลงวันที่ไหน
เออ ใส่แล้วยังเกลือจาน
ใช่
ใส่เลยล่ะ
ชูรสเนี่ย ใส่ไหม
โอ้ค่อยวานเอาค่อยลืมนี่ยังค่อยลืม
เขมรเนี่ยคลิป
ชูรสยังไม่ได้ปาด
ยากันยุง
อย่างน้อเขมรในคลิปด่ากูว่าบัด
ชูรสพันได้ใส่ ใส่รสดีแล้วล่ะ
แข็งแรงไม่ไปเลย
ยังกะ
นัวแล้วล่ะ
แข็งแรงไม่ไปดิ
ตัวนี้กับชูรสเดี๋ยวบ่
ขนาดไรมันก็ยังมาไปอยู่มันคือมึนเหรอวะ
ว่าได้ปาด
ชูรสยังไม่ได้ใส่บ่
บ่ใส่แต่เกลือ
เออจะนำกันนี้
แต่เขาเป็นเขาคลิปด่ามันใช่ไหมนะ <laughs> มันยังบ่เจ้ายังด่าคืน
เออปันขมิ้นเหรอวะ
<laughs> ปัน เขากับไอ้แจ๊บเลยพวกเขมรสองคน
ไรปันนี่มันยังมาไปอยู่ปันขมิ้นแท้
มึนเนาะมึนปานเขมร แมงวันก็ได้
เอาเลยไหมฮะเป็นประเด็นนะแมงวันเขมรแมลงวันเขมรเนี่ย
ๆว่าอันนี้แกมาผูกอันนี้ฟังนี่เดี๋ยวนะ
โอ้โหนี่ปลานะครับ ปลานิล
เอาจาน
บ่าวยอดไปซื้อมา
ย่างได้เลยนะ
ไม่ได้
ย่างได้เลยแต่อย่า ไฟอย่าแรงมาก
เดี๋ยวให้ไฟมันแบบตุลุเอามันให้มันมีขี้เถ้าก่อนเดี๋ยวเขาเอาขี้เถ้า ยัด
Cambodia love หักกัมพูชาเนาะถ้าแปลเป็นภาษาลาวเป็นภาษาไทยก็ ผม
มัดโอเคไปกันนะ
รักกัมพูชาเนาะ Cambodia love ไม่สนใจครับ
อ่านคอมเมนต์บ่
อ่านคอมเมนต์
หาไปเล่นได้ไหน
โอ้
Cambodia love
เดี๋ยวที่ผมเรื่องมากิน
คุณจะ love ก็คุณก็ love แล้วแต่คุณ
Cambodia คืออะไร love
เดี๋ยวสุกี้เรื่องมากิน
love ทำไม
พี่โบจะไปเดินเล่นนะ
Cambodia ไม่มีอะไรให้ love เลย
เดี๋ยวสุกี้พาเรียกเรื่องมากิน
โอ้ยให้มันดูอยู่บ้าง
โอ้ยจานมาได้นะ นี่เลย
ไม่กัน
โอ้ยก็ได้ยินนะ ก็ได้ยินนะ
มาได้จาน
ขี้เถ้า
ว่าใจเบาๆนะใจเบาๆ
ใส่ทานหลายๆเจ้าบอกค่อย
เออเดี๋ยวไล่มันติดก่อนไปเข้านั่นใหม่ก่อนอาจารย์
ก็ฮู้อยู่ดอก เจ้าบอกก็ใส่หลายๆดีแล้วก็บ่เทใช่ไหมนั่นน่ะ
แค่ว่าสิซื้ออยู่
นะ
ว่าสิสั่ง
เอามาใส่ก็ได้เอาใส่
เริ่มต้น EP 2ครับทุกคน
เดี๋ยวมันสุกหลายสิบ่แซ่บเพิ่นว่า
EP 2มาแล้วครับ
นี่ครับผม
บ่าวยอดนะฮะเป็นคนย่างปลานะครับ ตอนนี้ก็สิรอย่างเป็ดนะเดี๋ยวให้มีขี้เถ้าจักหน่อยเดี๋ยวผมจะเอาขี้เถ้าใส่ เตา ไปเพื่อลด กำลังไฟลง ย่างเป็ดย่างเป็ด
เป็ดบ่อนะเป็ด
เนี่ย
ผู้ใดมาคัดใจเนี่ยเจอไอ้แจ๊บนี่
กินเป็ดหัวเป็ดนะครับ
ระวังรถเมาแล้วจะให้ดีซ่ากระเบื่อเด็ดขาด
เป็ดเนาะ
โอ้
ปิ้งปลา
ย่างปลานิล
ปลาคนนี้
ลาบเป็ด แปลงเลือดแปลงเป็ด
ใจเย็นเนาะเพราะว่ากระมังเราไม่พอกันนะ
อันนี้ปูใส่เนี่ยปูนี่ไว้พอ
อุ้ยลืมซื้อไอ้พริกขี้หนูมาเนาะ กับกะปิไหม
เอาร้านมานั่งสิจัน เอาร้านมานั่งสิ
มันต้องกิน
เขาบื้อไม่ขึ้นไหนเขา
ลืมซื้อกะปิมาจิ้มกับอันนี้เนาะ กับผัก เนาะสั่งแนวใดสั่งบ่เป็นบาดนี้
เซเว่นป่ะ
เออข่อยมีแอปเซเว่นแล้วเขาสั่งบ่เป็น
ไปเซเว่นมาไป
บ่เคยใส่
เซเว่นมาเซเว่น
หอดอยู่บ่
ฉัน
ป้าบอกว่าหอดด้วยนะ
เซเว่นมาหอดอยู่บ่
แม่นเป็นว่าป้ามันว่าสั่งเซเว่นก็ได้เขาก็ส่ง
กะปิ เซเว่นจาน
น้ำยาล้างจาน
คิดกันคิดกัน
นี่ใจอาจารย์
น้ำยาล้างจานรถก็มี เห็นอยู่ขวดหนึง แม่นอยู่บ่
บ่รู้คือกัน
นี่เซเว่น
น้ำยาล้างจานแหละคันเป็นเหลืองๆนั่นน่ะ
ดมมันกันแล้ว ต้องมาถอไว้
เอาบอกเอาอันนี้ใส่น้ำก่อน
เอาน้ำแข็งเนาะน้ำแข็งนะ
หอดอยู่หอดอยู่หอดอยู่
น่าคิดกันน่าคิดกันน่าคิดกัน
บ่เดี๋ยวชิมก่อนก่อนอื่นน้ำแข็งก่อนแล้วกินเบียร์บ่มีน้ำแข็ง
จะกินอะไร
บ่มันบ่มาบ่เซเว่นบ่ส่งเบียร์
จะไม่เขาเสร็จแล้วเหรอ จะ
เลี้ยงหลานก่อน
อันนี้นะฮะกับแฟนบาโบเนาะอันนี้กับแฟนบาโบ
แฟนบาโบนะครับ
อันนี้ลูกชาย
คนหลายคนถามหา
นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ่ค่อยได้เห็นได้บ่เห็นจักเทื่อละเว้าง่ายๆนั่นลูกชายเพิ่น
ไม่ได้เห็น แต่ว่ารอบ
บักคำน้อย
เอามันคือไม่ได้น้ำแข็งกด
เข็มกดไอ้น้อยไอ้เม็ดน้อยๆนะวะ
เขาส่งอยู่บ่ล่ะ
โมแต่ว่ามันคล้ายๆว่า มันคือว่ามีน้ำแข็งไอ้ยูนิตน้ำแข็งเออยูนิตก็ได้
ไหนผมจะรถนะ
ที่พ่อบอก
รถอ่ะ
ตั้งอีกก็ได้
ด้วนเป็ด
เสื้ออยู่ไสเสื้อมีอันเดียวนะเสื้อนะ
เออซื้อมาอันเดียวให้บอกให้โบจอดเอาอีกให้โบกับบ่จอดเอา
คิดว่ามันจะเป็นคือจังสระบุรีอาจารย์ ที่เราเป็นแบบ
แซ่บ
นะ
บ่แบบนั้นแสดงว่าหมองหันน่ะมันเป็นของเก่าคนก็เลยเต็ม
แมนแมน
สถานที่ที่ได้
อ่า ล้วนเป็ดนะให้มันสุกก่อนเนาะ ย่างปลาเผา
สั่งมีมาเล่มหนึ่ง
อาจารย์มา มีเซเว่นมีด้วยอาจารย์
ในรถเราได้มีมีด
มีเซเว่นมีไหมมีเซเว่น
ในรถเรา
ที่นี่นะเซเว่นเข้าถึงนะส่งมา
มีแต่มีด
มาส่งถึงที่เลยนะป้าก็บอกนะครับ อยากสั่งอะไรนะก็สั่งเซเว่นได้นะครับ หรือจะไปเองก็ได้นะร้านค้าก็มีนะครับ
จองไม่ได้มานะอาจารย์
เออจองมีนะจอง
เออจองเอามาให้หน่อยเออ
อะไรคือจองอ่ะ
นี่ไงจอง
โอ้
นี่คือจอง
ทัพพี เออนี่คนลาวก็เอินว่าจองเนาะ คันจอง
คนลาวเนี่ย บอกเลยงูอันถือตะพี่ในมือนี่ใช่ไหมเออเอามา ไอ้นั่นไอ้นี่งงเลยจอง
นี่จะกะปิปลา
ตาเลือบ ตาช่างกระแซบ
เอายังอีกบ่เนี่ย
คิดบอกอีก
น้ำเปล่ามีอยู่ก่อนในรถเฮา มีเนาะ
มีเออน้ำกินมีบ่ล่ะ
มีสองสามขวดด้วยขวดใหญ่
บ่ไอ้เราตอนเติมแก๊สได้อยู่บ่
ได้อยู่ สองขวดสี่ขวดใหญ่พอดี
อันนี้ไว้ย่างมือบ่จาน
สิเฮ็ดตรงนี้แหละย่างไปเรื่อยๆอาจารย์
มือกินป้าทุกจาน
อันนี้นี่
โอ้
สิ เฮ็ดไปให้มันเบาบางก่อนนี่นะ
มันให้มันเบาบางก่อนเนาะ
ลาบเลือดกับลาบนี่ก่อน
ต้มกระดูกบ่
มาได้คือต้มกระดูกกับชาหมอนก่อน
คักๆล่ะมีแต่แนวคัก
โอ้
เอายังอีกเออยากันยุง
ๆแนวท่ากันเลยด้วย
เจ้าท่าตัวแนวควันมันลง
บ่ก็นี่แหละสิสั่งแนวทางนี่แหละ
แมงวันสะอาดต้องไปนี่มันดอกมันอะไรมันดอก
เอาแมงวันบ่ แมงวันใสสะอาดอยู่ดิ
โอ้ยแถวนี้เขาเจ้า มีห้องตัวของยังแน่
อ๋อแมงวันมันคือลงไปนี่มันก็เป็นน้ำไหลนะเป็นบ่เลยสะอาด
เนาะ
สร้างว่า
เออโอ้โหเดี๋ยวสั่งสบู่ก่อนนะ
แล้วมื้อไปออกกี่โมงนี่
นี่คือเลือดแปลงเป็ดเนาะจะทำเลือดแปลงเป็ดสูตรลาวนะครับสปปลาวนะครับคั่วก่อน
คั่ว ทำลาบเลย ทำลาบ
ลวนให้มันสุก
ส่วนหนึ่งก็จะไปใส่เลือด
เลือดเอามาโคเลโคเลให้มันใส่น้ำซุปบ่หรือยังไง
น้
น้ำเปล่าเนาะ
น้ำสะอาดหน่อย
อ๋อน้ำดื่มน้ำดื่ม
แม่น้ำดื่ม
ให้มันแข็งตัวบอกง่าย นี่บ่าวยอดมันมาครั้งแรกนะครับในชีวิตเพิ่นเลย มาพอ
โอเคยัง
ได้มาเที่ยวนำกันนะครับ
โอเคยัง
ยังบ่สุกเดี๋ยว
แรงงานลาว Channel เนาะช่องเพิ่น
สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับนะฝากเนื้อฝากตัวด้วย ฝากจนเขาไม่อยากให้ฝากแล้ว
นะครับก็ต้องโดนๆเทื่อนึงเนาะมาพ้อกันก็ได้มาเที่ยวนำกันมากินนำกันฮะ
ที่บ่ได้มาเจอกันในเดือนกว่าแล้วนะ
แม่สองแล้วมั้ง
ถ้าอยากชวนเจ้าอยากชวนผู้ใดมาอีกผู้หนึ่ง
ชวนไผแหละ
ยูทูบเบอร์สปป.ลาวน่ะผู้ใดผู้หนึ่ง
โอ้ก็บ่ชวนนะก็ชวนเต้ยพลตัว
บ่แม่นโซนตัวพ้นบ่แม่นโซนนั่น
สิชวนเข้ามา
โซนแถวปากเซ่เอาเจ้าว่าสิชวนไผเอา
เอาไปสิชวนเข้ามาหยังเลย
บีบเนาะ
บ่ชวนเข้ามาหยัง
ถามข่อย
บ่
ถามข่อยนี่
เป็นจังได
ให้ข่อยชวนไผ
แถวไอ้ปากเซ่แหละ
ปักซี ยูทูบเบอร์คนดังเห็นบ่
ยูทูบเบอร์คนดังเขาที่เขา
โกงคนอื่นฮะ
ก้มกราบก้มกราบ
ก้มกราบแบบ
ที่เขาก้มกราบ
ก้มกราบแบบธงชาติไทยอะนะก้มกราบแบบคือนะคนเฮาการสิฮักประเทศไทยหรือบ่ฮักประเทศไทยเฮาเบิ่งออกนะ มันบ่ได้อยู่ที่การแสดงแบบนั้นนะละครเข้าใจบ่ละครน่ะ ซุมื้อนี้คือขายเมียกินได้ซุมื้อนี้
บ่
โอ้
เขาเฮ็ดแนวใด
ตัวว่าเมียเป็นผู้สาวน่ะสร้างเพจน่ะตัวว่าเมียเป็นผู้สาวที่ เมียตัวเองหั่นนะเอาซุมเจ้าสิกล้าขายเมียกินบ่ซุมเจ้ากับเมียซุมเจ้าเอา
ไว้บ่กล้าเลยเนาะ
ข่อยบ่กล้าได้ข่อยตัวเอาเมียมาตัวว่าสาวโสดจังซั่นจังซี่ ให้คนอื่น support ให้คนอื่นโอนเงินไปให้
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
ตัวมาโกงหมู่แล้วยังไปตัว FC อีก
อีหลีบ่นี่แม่นบ่
โอ้โหข่อยบ่กล้าข่อยอหลีบ่น่าข่อยยังบ่มีรถอันกระบะคือคนอื่นเขาเนาะ
<laughs> อุ้ยเนาะคนเฮาก็เป็นไปทั่วเนาะ นี่ครับ
เริ่มเดือนแล้วพี่น้องเลยนะเมนูลาบเป็ด
เมนูเด็ด
อาจารย์ต้น
ลาบเป็ด
บ่าวต้นนะฮะ
ได้น้ำน้อยๆคือออกหลายแท้
สู่กินพี่น้องเลย
เนาะว่าหันนี่ใช่น้ำน้อยๆเด้
ลองมา
น้ำในเนื้อเป็ดบ่
แรงงานลาวเขาจะ นอน
ปาด
วัดแบบนี้บ่ก็มี
น้ำในเนื้อเป็ดนะฮะ
เป็นแม่น้ำแควใหญ่แควใหญ่
โอ้ยจับกล้องกันเนาะ
<laughs>
อยู่กับเบิ่งไอ้ป้าว่าบ่ยันมันไหม้
อย่าหายกัน
บ่ยันป้าไหม้ไปดำเลยนี่ก็ติเฮาโลด จับเอาแม่
จับไปเนี่ยจับไปเนี่ยดีๆเด้อ
เอาไหมเอาเลยบ่ได้บ่ตัดบ่ติดเลยบ่ได้
ไม่ได้ตัดนะผมไม่ได้ตัดนะผมตัดลงคลิปผมไม่ตัดอันนี้ผมจะทำเลือดแปลงนะทุกคนเลือดแปลงเราจะกินทีละ2 จานเนาะ ส่วนผู้หญิงก็
ใครไม่ชอบเลือดก็
แฟนบาโบกินเลือดแปลงไหม
อันนี้ ใส่แบบ
กินได้หมดครับ
กินได้ใช่ไหม
กินได้หมดแต่ไม่เคยจะลองชิมเดี๋ยวให้แฟนลองชิม
อันนี้ผมจะทำเลือดแปลงนะทุกคนเนาะ
แต่ผมว่ากินเลือดอยู่
นี่ทำเลือดแปลง ทำเลือดแปลงมันก็ไม่ยากนะทุกคน ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากนะ
เพียงแต่ว่า
อยากยากเลยเนาะ เฮาว่าบ่อยากค่อนเนาะ หยังก็ บ้านเฮาบ่มีซอโซ่ มีแต่ซอช้าง มันก็เลยบ่ค่อนนะ และบ่มียอยักษ์เนาะ
แล้วก็มีหลายๆ คนสงสัยว่า
มีแต่ยอยุงได้อยู่
สาวที่เขาก่ออาชญากรรมเนาะ ไปอยู่ไหนก็ติดตามข่าวดูกันนะครับ
อ่ะ รอติดตาม
มีถ้วยอีกไหม
รอติดตามตอนทำเสร็จเนาะ
มีถ้วยมานี่ดู
EP ต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับ EP นี้ก็ยาวเกินไปแล้ว
เห็นหน้าผมไหม
คลิปผมโทรศัพท์จะเต็มแล้วนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม
ผู้ชายเราก็
สวัสดีครับ
เลือดแปลงเนาะ
บ่าวตู่ บ่าวตู่